อันยองค่ะทุกคน นี่เราเองปลายฟ้า ปลายฟ้าอายุ 16 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนพนมสารคามพนมรุ้งวิทยาห้อง4/5 เราเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบในการร้องเพลงมากแบบมากๆ แต่นอกจากร้องเพลงแล้วเนี่ย เราก็ชอบการเต้นมากๆเหมือนกัน เราเคยไปแข่งงาน To Be Number One Dance Society มาเมื่อปีที่แล้ว และได้เข้า 10 ทีมสุดท้ายในรอบภาคนะคะ แล้วเราก็มีแข่งอีกหลายที่มาก แต่ถ้าเผื่อใครยังไม่เห็นก็นี่ นั่นเราเองแหละ และนี่ก็เราด้วย แล้วเราก็ยังเล่นไวโอลินเป็นด้วยนะทุกคน มีแค่ภาพแหละ คลิปหาไม่เจอ อาชีพที่เราอยากจะเป็นในตอนโตนะคะ ก็คือการได้เป็นไอดอลที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆแบบตัวกระเปี๊ยกแค่นี้ จริงๆแบบแค่นี้มากอะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย